สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมอก้อยจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนธันวาคมค่ะชาวราศีกุมในช่วงปลายปีนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ ชาวราศีกุมคือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคมค่ะ มาดูกันว่า ในเดือนของในเดือนสุดท้ายของปีเนี้ย คุณจะเป็นอย่างไรชาวราศีกุมนะคะเดือนสุดท้ายแล้วของปีนะคะดูสภาพสภาวะโดยรวมก่อน ชาวราศีกุมสภาวะโดยรวมเนี่ยค่ะเหนื่อย เหนื่อยแล้วก็ หลายๆอย่างประเดประดังเข้ามาในช่วงปลายปีทำให้คุณท้อแท้รวมถึงการงานการเงินและความรักนะคะก็ต้องระวังไว้ให้ดีนะคะทำอะไรก็ต้องคิดรอบคอบแล้วก็อย่าผลีผลามไปนะเพราะฉะนั้นถ้าให้ดีนะในเดือนธันวาโครงการอะไรเนี่ยคุณอย่าพึ่งอย่าพึ่งก่อนเพราะว่ามันมีดวงที่เหมือนไม่ค่อยสู้ดีนะทำอะไรก็ไม่สำเร็จนะคะขอให้ผ่านธันวาไปก่อนนะ อ่าคราวนี้มาดูกันที่น้องๆนักศึกษาค่ะดวงน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะอ่ะมันมีโอกาสเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ อ่าได้ไพ่ใบนี้หมายถึงว่า คุณจะเป็นคนเก่ง อ่าในเดือนนี้คุณจะเป็นคนเก่งและมีเพื่อนมากและคุณจะโดดเด่นอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะการโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวเด่นอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสู้ดีไหมหรือว่าเราชอบ <laughs> หรือว่าชอบเหมือนแม่หมอก้อย <laughs> นั่งอยู่หน้าจอคนเดียวอยู่ในช่องของตัวเองคนเดียวไม่มีใครโผล่มาเลยนะคะ น้องๆก็จะโดดเด่นคนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะอาจจะเป็นที่มาให้เรามีความ มีกำลังใจแล้วก็เหมือนเริ่มตั้งใจทำอะไรมากขึ้นหรือตามหาความฝันของตัวเองนั่นเองค่ะก็นับว่าเป็นไพ่ที่ดีสำหรับน้องๆวัยรุ่นนะคะอ่าดีดีระดับหนึ่งค่ะอ่าน้องๆคนที่มีฝันก็ทำกันไปแล้วถามว่ามีโอกาสจะได้ไหมมีโอกาสนะคะอ่าบางคนก็เริ่มอยากเป็นนักร้องนักเต้นอะไรต่างๆหรือแม้แต่ดารองดารานะคะได้ไพ่ใบนี้เปิดมาก็ถือว่าได้อยู่ใช้อยู่นะคะอ่ามาดูกันที่เรื่องของคนที่ว่างงานค่ะท่านที่ว่างงานนะคะในปลายปีนี้จะยังไงท่านที่ว่างงานนะคะคือมีคนอยากได้คุณนั่นแหละเข้าไปทำงานแต่คุณไม่เอาอ่ะบริษัทเนี้ยมัน มันเหนื่อยแล้วมันหนักเกินไปเหมือนประมาณว่าคุณไปสมัครแล้วคุณเขาเรียกตัวไปแล้วอ๋อแต่คุณปฏิเสธนั่นเองนะคะส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้ไปสมัครนะคะก็ยังมีคนที่แบบว่าต้องการให้คุณไปทำงานด้วยแต่แม่หมอบอกเลยนะว่าเป็นงานที่ใช้แรงงานสูง <laughs> ทำงานออฟฟิศแต่ทำไมใช้ใช้แรงงานอย่างนี้ทำไมต้องให้ทำหลายอย่างทำเกินหน้าที่เอ่อทำบัญชีแล้วทำไมต้องไปเป็นการตลาดเป็นการตลาดแล้วทำไมต้องไปคิดตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้คุณก็ไม่อยากได้ที่นี่นะคะคือเรียกง่ายๆว่า คือเรียกง่ายๆว่างานที่จะได้มาเนี่ยคุณไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่อ่าคุณอาจจะรอจนถึงปีใหม่มกรานะคะถึงจะเรียกหรือเลือกงานนั้นไป นะคะ ในเรื่องของ การงานของผู้ที่ทำงานประจำทั้งหลายค่ะข้าราชการออฟฟิศทั้งหลายนะคะการทำงานประจำสิ้นเดือนนี้ปลายเดือนนี้ค่ะต่อสู้แข่งขันค่ะสาวธนาคารทั้งหลาย <laughs> สาวทุกอย่างเลยนะมีการต่อสู้และแข่งขันแล้วก็เพื่อชัยชนะเท่านั้นต้องเป็นหนึ่งเท่านั้นนะคะชาวราศีกุมในเดือนนี้ปลายปีนี้ชาวราศีกุมจะต้องเป็นที่หนึ่ง <laughs> เป็นที่หนึ่งเท่านั้นในวงการค่ะคุณจะต้องทำให้ได้นะคะเพราะว่าเขาหรือผู้หลักผู้ใหญ่หมายมั่นปั้นมือไว้แล้วว่าคุณต้องทำได้นั่นนะสิเอายังไงทำได้ไหมไหวไหมอ่ะลองดูนะว่าไหวหรือเปล่า โอ้ ก็คงจะได้อยู่แหละเพราะเปิดไพ่ได้ใบเดิม อืมน่าจะไหวอยู่นะคะแต่ต่อสู้อุปสรรคก็คิดว่าเก่ง เก่งมาก <laughs> เจ้าราศีกุมในเดือนธันวาเก่งมากค่ะอ่าเจ้าของธุรกิจพ่อค้าแม่ค้าอ่าสาวออนไลน์ทั้งหลายหรือแม้แต่ฟรีแลนซ์นะคะเรียกว่ามาตราสี่สิบ <laughs> ฟรีแลนซ์นะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะในเดือนนี้ปลายปีนี้นะคะโอ้โห เหนื่อยค่ะเหนื่อยมากๆเหมือนพื้นดวงที่ขึ้นตอนแรกเลยเพราะได้ไพ่ใบเดิมนะคะก็คือว่าคุณเนี่ย คือเรามีแค่สองมือแต่งานมันต้องมีประมาณสิบมือถึงจะทำทันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทำก่อนแล้วกันเหมือนแม่หมอก้อยอะทำคลิปก่อน <laughs> ไม่งั้นไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณมีแค่สองมือแต่งานคุณล้นหนักมาก ซ้ายขวาคุณทำเกือบไม่ทันนะคะแต่ถามว่าคุณจะทำทันไหมก็เหนื่อยก็ทัน <laughs> เพราะถ้าเหนื่อยแล้วมันก็ต้องทันน่ะนะคะ <laughs> โอ้โหหนักหน่วงค่ะการงานหนักหน่วงค่ะไม่ว่าอะไรแล้วถามว่าการเงินล่ะอ่าดวงด้านการเงินจะเป็นอย่างไรของชาวราศีกุมดวงด้านการเงินเนี่ยแบ่งรับแบ่งสู้หมายถึงว่าเข้าเข้าออกออกนะคะดวงด้านการเงินเข้าเข้าออกออกทำให้เหมือนรู้สึกว่าเอ่อ คือไม่อยากขายแล้วก็ท้อนะคะทำให้ท้อมากเลยในช่วงปลายปีคือทำงานเหนื่อยมากแต่เงินเข้ามาไม่เยอะไม่ดีเอ่อเข้าออกเข้าออกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยท้อใจมากในเดือนธันวาคมนะคะอ่าแล้วถามหาแบบว่าเรื่องของโชคลาภซะหน่อยมันจะเข้าไหมนะคะโชคลาภเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้นะคะ ชาวราศีกุมไม่ค่อยได้เรื่องโชคลาภ เพราะฉะนั้นก็ก็เน้นการทำงานไปแล้วกันนะ มันแค่เดือนเดียวคุณอย่ากังวลไปนะคะ จริงๆอ่ะดวงมันก็ยังเปลี่ยนได้ไปเรื่อยๆแหละ แล้วแต่ตัวตัวตัวคุณเองอะนะคะอ่ะ คราวนี้ ด้านความรักค่ะอ่าการงานการเงินแล้วนะ ความรักค่ะ ความรักเรื่อง คนเป็นโสดก่อนนะ ความรักของคนโสดจะเป็นอย่างไรบ้าง ความรักของคนโสดเนี่ยคุณไม่ควรที่จะอะไรกับใครเลยในช่วงธันวาปลายปีนี้นะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์พบกันแล้วลาจากนะคะ มีเกณฑ์นัดพบซะด้วยซ้ำ แต่ก็ต้องจากกันแล้วก็ไม่ไปต่อ เออ คุณไม่ได้ไปต่อ เพราะฉะนั้นอย่าไปอะไรมากนะคะ มัน มัน มันยังไม่ได้แหละ มันยังไม่ได้คนไม่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเหมือนมีเกณฑ์ถูกหลอกนะคะ ในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะ บางทีก็ไปหาแอป โหลดแอปหาคู่มา ฝรั่งมาคุยหรืออะไรพวกนี้คุณต้องระวังให้ดีนะ เพราะว่าชาวราศีกุมมีเกณฑ์ ถูกหลอกในเรื่องของความรักค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ วงเล็บก่อน <laughs> อ่า ต่อไปคนที่เป็นแฟนกันนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง คนที่เป็นแฟนกันเนี่ยยังรักกันดี แต่มีเกณฑ์ที่เหมือนหันหลังชนกัน อ่า หันหลังชนกันก็คือรักกันดีแต่ไม่ค่อยพูดค่อยจา เพราะว่าไม่อยากคุย คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง อ่า มันเถียงกัน อ่า ต่างคนต่างมีอีโก้ ต่างคนต่างเก่ง ก็เลยแบบเข้ากันไม่ค่อยได้ในช่วงปลายปี เพราะว่ามันมีเรื่องมีราวที่จะต้องสะสาง อย่างเช่น คนนั้นต้องไปทำอันนั้น คนนี้ต้องไปทำอันนี้ แล้วมันทำให้ เหมือนหันหลังให้กัน พอหันหลังให้กันแล้ว ก็จะ มีเกณฑ์ที่จะเหมือน แยกไปเรื่อยๆ แยกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเลิกลา เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากเลิก คุณก็ต้องหันหน้าเข้าหากันบ้างนะ มีอะไรก็พูดคุยกันดีๆ คุยกันตรงๆนะคะ ไม่ต้องอ้อมค้อมนะคะ แฟนของเราเราก็พูดตรงๆไปเลย ไม่มีการเสียหน้า ไม่ต้องไปกลัวนะคะ จะเสียหน้าทำไม <laughs> เสียอย่างอื่นยังไม่เห็นเป็นอะไรเลย <laughs> จะมาทำเสียหน้าแค่นี้เนาะ <laughs> นั่นแหละ <laughs> นะคะ อ่ะ ต่อไปดวงคนที่แต่งงานแล้ว มีครอบครัวแล้วนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง Family ทั้งหลายนะคะ Daddy Mommy ทั้งหลาย อ่า ปีธันวาเนี่ยปลายปีเนี่ยคุณมีเกณฑ์ทำงานหนักมากนะคะ แล้วก็คุณมีเกณฑ์อาจจะทำให้สมาชิกในบ้านหรือลูกๆของคุณเฝ้ารอ รอคุณนะคะ เพราะฉะนั้น คุณต้องรีบทำงานให้เสร็จนะ <laughs> คนที่บ้านรอแล้วนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้คนที่บ้านเหงา แต่ตัวเองอะ ทำงาน ทำงานจนไม่ได้คิดถึงคนที่บ้านเนาะ ถ้าทำงานให้ลงตัวแล้วก็หาเวลาหาโอกาสพาคนในบ้านลูกๆออกไปข้างนอกไปเที่ยวนะคะ เพราะเขารู้สึกว่า อ่า คุณพ่อคุณแม่เขาอะห่างเหินจากเขาไป ส่วนระหว่างคุณกับภรรยาหรือคุณกับสามีก็ห่างกันเหมือนกันนะ มีเกณฑ์ห่างทั้งๆที่อยู่บ้านหลังเดียวกัน เหมือนมีกำแพงกั้นเพราะว่าทำงานหนักเกินไปนั่นเองในช่วงปลายปีค่ะ ดูดวงดูดวงด้วยศัตรูสักหน่อยนะคะ โอเค ศัตรูไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีหรอกคนเดินราศีกุมอ่ะ เป็นคนที่เหมือนน่ารัก ใครๆก็รักแล้วก็ ไม่มีศัตรูที่ไหนนะคะ อ่า อันนี้แม่หมอก็ดูตามไพ่นะ เออ แต่ก็จริงไหม สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ <laughs> มันเป็นวันหรือเดือนแห่งความรัก มันก็เลยไม่ค่อยมีคน ไม่ค่อยมีศัตรูนะคะ อ่า และในเรื่องของอุบัติเหตุหรือสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ด้านอุบัติเหตุเนี่ยก็ถือว่าไม่มีนะคะ ด้านอุบัติเหตุก็ถือว่าไม่มี ส่วนสิ่งที่ต้องระวังนะคะ สิ่งที่ต้องระวังค่ะอ๋อ สิ่งที่ต้องระวังเนี่ยเกี่ยวกับของหายนะคะ เอ่อ ทอง แล้วก็ไอ้พวกเครื่องประดับอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ไม่ใช่เงินนะ แต่จะเป็นทอง เอ๊ะ หรือว่าไปเข้าโรงจำนำกันคะ <laughs> อ่า ล้อเล่นนะ <laughs> ต่อไปในเรื่องของสุขภาพค่ะ อ่า ปลายปีนี้งานจะเข้าหรือเปล่า <laughs> โควงโควิดงานเข้าหรือเปล่านะคะ อ่า ออกมาแล้วค่ะ ด้านสุขภาพนะคะ เออ ไม่ ไม่ ไม่คิดนะว่าจะเป็นโควิด ไม่เกี่ยวกับโรคติดต่อ เพราะได้ไพ่ใบนี้ที่เป็น เอ่อ องค์แม่พระแม่คงคานะคะ เอ่อ เท่ากับว่าสุขภาพเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ ก็ค่อนข้างจะมีความสุขนะ นั่นแหละด้านสุขภาพ เคล็ดลับในการทำบุญค่ะ ของชาวราศีกุมค่ะ เคล็ดลับในการทำบุญนะคะ อ่า อันนี้ก็ยังเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเหมือน เอ่อ ไปไหว้แบบมูเตรูอะค่ะ มูเตรูนะคะ แม่หมอก้อยแนะนำให้ไปมูเตรูโดยใช้พวงมาลัยขาวหรือแดงอะไรอย่างเงี้ยนะ พวงมาลัยขาวแดง นะ ไปมูเตลูก็คือไปกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้ากรุงเทพก็พระ พ่อนารายณ์นะคะ เอ่อ อืม อยู่ตรงไหนไม่แน่ใจ ถ้าใครรู้คอมเมนต์มาให้ด้วยนะ ว่า อ่า พ่อนารายณ์อยู่ที่ไหนนะ ลืม แล้วก็พระแม่ลักษมี อืม ก็คือให้ไปขอโดยใช้มาลัยไปกราบไหว้เนาะ ปลายเดือนนี้ เพราะว่า อ่า พ่อนารายณ์เนี่ยค่ะ ท่านพ่อนารายณ์เนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของงาน พระแม่ลักษมีจะเกี่ยวกับเงินนะคะ อ่า ถ้าไปแล้วก็ไปไหว้ให้ครบเนาะ อ่า ท่องไว้อย่างเดียว พ่อนารายณ์การงาน พระแม่การเงิน นั่นแหละค่ะ ก็สายมูเตลูจัดไปนะคะ อ่า จะได้มีความสุขกันในช่วงปลายปีนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอก้อยขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่ในราศีมีนนะคะ ท่านไหนที่สนใจดูดวงส่วนตัว แม่หมอก้อยจะใช้วันเดือนปีเกิดเป็นหลัก เพราะเป็นศาสตร์ประจำตัวของแม่หมอก้อยนะคะ ส่วนไพ่ก็จะเป็นรอง แต่สามารถดูได้ทั้งตัวเลข ฮวงจุ้ยก็คือทุกอย่างดูได้หมดนะคะ ก็ตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะ รับรองว่าราคาประหยัดแล้วก็คุยกันรู้เรื่องแน่นอนนะคะ <laughs> เอาละค่ะวันนี้ไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขเนาะ แล้วก็คิดอะไรสมหวังปรารถนา และอย่าลืมกดติดตาม กด เอ่อ กดกระดิ่ง <laughs> เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะคะ วันนี้แม่หมอไปแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ